เรียกไปเถอะมาอยู่อะไรกันที่นี่ มาจับปลากัน ไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปไปล้มล้มไปไปล้มล้มไป มันอยู่ในแอ่งน้ำกันนี่เองโธ่ทาง นี่มาหาปลากันเลย แล้วเสื้อเลย เสื้อมาจับปลากัน มานี่ลูกมาล้มล้ม อันนี้ไม่จับปลากิน แล้วนี่ล่ะ จับปลากิน อืม มันอยู่ตรงนี้กันนี่เอง อ่ะ เอาเร็ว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  เรารถมาเร็วเร็ว ให้นินวะ อ่ะนินเอาเยอะๆอันนี้อ่ะ ใส่เสื้อเร็วๆเลยรถมาแล้ว เสื้อรถมา อ้าวยืนน้ำลายไล่อยู่นั่นน่ะ กินข้าวลูกกินข้าวเร็วๆ อยู่กันในน่องน้ำนู่น ไปกินไปกิน ไม่เอาแล้วไม่มีแล้วอันเดียวพอ เอาอันเดียวพอ ไปกินไป ไปกินข้าวเร็วๆ เดี๋ยว ไปลูกไป ไปกินข้าวแล้ว พอแล้วพอเลย จะเอาอีก อันเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวไอ้เสื้อกินหมดนะไอ้เสื้อกินเอ้า เสื้อกินหมดเอ้า พอแล้วลูกพอแล้วไปกินไป เนี่ย ไปกิน เสื้อกินหมดเลยอะ เสื้อกินให้หมดเลยอะ ไปกินเร็ว จะเอาอีก เหรอ มันไม่มีแล้ว ให้คนอื่นกินมั่งมันหมดแล้วไปแบ่งให้คนอื่นกินมั่งนะไอ้เสื้อกินหมดแล้วนะ เสื้อแย่งกินหมดแล้วไป แม่ไปแล้วไปแม่ไปแล้ว แม่จะไปแล้วไปเร็วๆ ไปเร็ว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  ไปสิ ไปเร็วเร็วเร็วไปกินเร็วเร็ว เสื้อแย่งกินหมดแล้ว เสื้อแย่งไอ้นินกินหมดแล้วไปคนละอันพอ ไปลูกไป เอียงมาแล้วเอียงมาแย่งแล้วนะ เอียงแย่งแล้วเอา เอา เอียงแย่งกินหมดแล้วเอา